สวัสดีค่ะ นะคะก็ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วทำไมจะไลฟ์สดทีไรกล้องมัวทุกทีเลย แจ่มแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะ อ่าเนี่ยนะคะ คือ ได้ได้แจ้งไปแล้วนะคะคนที่จองไว้นะคะพอจองไว้รู้แล้วว่าของเข้ามาบอกไม่รู้ อ่าคุณนิดไม่รายงานไม่โทรตามไม่บอกว่าของมาแล้ว อย่ามาใช้กับอีทนะ เพราะของมันขนาดเนี้ยมันเยอะขนาดเนี้ยนะคะนี่รอบเจ็ดนะคะรอบเจ็ด นะคะรอบเจ็ดนะคะ มาดูรอบเจ็ดกันจากต้นเล็กๆนะคะเท่านิ้วก้อยเอ้ยไม่ใช่เท่านิ้วก้อยสิเท่ากับท่อเนี่ย ตอนมันมานะมันเท่ากับท่อเส้นนี้ ตอนนี้ดูนะคะ มันมาเส้นเล็กนิดเดียวแล้วตอนนี้ต้นมันใหญ่ขนาดไหนแล้ว นะคะต้นมันใหญ่ขนาดไหนแล้วนะมันใหญ่แล้วนะคะมันโตแล้วนะเพราะฉะนั้นดูนะคะ ดูนะคะ ใครที่จองไว้นะคะแล้วคุณไม่ติดตามอิทไม่โทรตามคุณนะตั้งแต่วันจองคุยกันแล้วแล้วจะบอกว่าไม่รู้นะคะบอกว่าไม่รู้ คุณนี้ต้องโทรตามคุณต้องตามลูกค้าอย่างนั้นอย่างนี้อย่ามากำหนดอีทนะคะไม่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 ฟังนะคะไม่มีเวลาขนาดนั้นเนี่ยออกจะออกขนนกแล้วเนี่ย รอจนจะออกขนนกแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นใครที่จองไว้นะคะและยังไม่มาเอา นะคะวันนี้อีทปล่อยหมดเลย ปล่อยหมดเลยนะคะสองพันหนึ่งนะคะ ปล่อยหมดเลย อันนี้พวกนี้จะมีรุ่นสองพันสี่ ต้นใหญ่อวบสวยออกขนนกแล้วนะคะ ออกขนนกแล้วเนี่ยคิดดูว่ามันออกขนนกแล้วเนี่ย เราเลี้ยงรอคุณเนี่ยนะคะของมันมามันจะอยู่ที่เราแค่สองสัปดาห์แต่นี่มันล่อมาเป็นเดือนๆแล้วอะนะไม่มาเอาอันนี้คืออ่าคนที่ไม่ได้ฝากเลี้ยงนะคะไม่ได้ฝากเลี้ยงไม่เกี่ยวนะคะ สำหรับคนที่ฝากเลี้ยง เออไม่ใช่ขอโทษทีครับพูดผิดคนที่ฝากเลี้ยงไม่เกี่ยวนะคะอันนี้สำหรับคนที่ไม่ต้องการฝากเลี้ยงนะคะสำหรับแคปซูลส่วนฝากเลี้ยงก็ขึ้นแล้วนะคะออกขนนกไปแล้วนะคะ สำหรับท่านที่ไม่ต้องการฝากเลี้ยงต้องการแคปซูล นะคะอิดปล่อยนะคะถือว่าวันนี้เป็นคลิปยืนยันถ้าคุณจะมาโวยวายก็ ไม่คืนเงินนะคะไม่คืนเงินจองนะคะการจองสินค้าแต่ละคนบอกว่าขอเงินจองคืน คุณไม่ต้องมาคุยนะคะเพราะว่าถ้าคุณจะจองแล้วขอเงินคืนมันไม่มีนะคะ ไม่มีที่ไหนทำนะคะเพราะถ้าคุณจองก็คือจองไม่แน่ใจอย่าจอง นะคะก็บอกแล้วว่าไม่แน่ใจอย่าจองต้องแน่ใจนะคะต้องแน่ใจของมาแล้วนะคะของมาแล้วมานานแล้ว นะคะและต้นแต่ละต้นของอีสวยมากค่ะใช่พี่ นะคะ นายแม่แก้วคำแสนสวยมากสวยมากค่ะ บอกได้เลยว่าสวยมาก เพราะว่าของใครนะคะไปถ่ายดูได้ของคนอื่น จะไม่เหมือนของอีทแน่นอนนะคะ เพราะว่าของอีทนี่ปุ๋ยก็ปุ๋ยนอกยาก็ยานอกแต่ขนนกหมดแล้วนะคะ เนี่ยออกขนนกแล้วนะคะ ออกแฉกขนนกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยออกแฉกขนนกแล้ว นะคะอวบอ้วนนะคะ ถึงจะเตี้ยสั้นเพราะว่ามันมาต้นเล็กมาก ใครสนใจนะคะ แพ็คทันทีนะคะ ใครสนใจ นะคะ แพ็คทันที นะคะ แพ็คได้ทุกวันส่งได้ทุกวันนะคะ เนี่ยต้นใหญ่มากนะคะอวบอ้วนนะคะ ดูนิ้วนะคะ ต้นใหญ่มากแล้วก็เตรียมออกขนนกแล้วนะคะ เนี่ยเตรียมออกขนนกแล้วนะคะ นี่ก็เหมือนกันเตรียมออกขนนกแล้วนะคะ ไซส์ใหญ่มากนะคะ เตรียมออกขนนกแล้วนะคะ นะคะ อันนี้โพสต์แล้วการันตีนะคะ ไม่นานหมดเกลี้ยงนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการนะคะ inbox มาได้เลยนะคะ inbox มาได้เลยนะคะ ใครสนใจ inbox มาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะที่เห็นเนี่ย นี่คือราคาไซส์ สองพันสี่ร้อย บาท ไซส์นี้นะคะ ออกขนนกแล้วนี่คือ สองพันสี่ร้อย บาท แต่ใครที่ inbox ภายในวันนี้นะคะ ภายในวันนี้ราคา สองพันหนึ่งร้อย บาท นะคะ เป็นเท่ากับราคาเริ่มต้นนะคะ ราคาเริ่มต้น สองพันหนึ่งร้อย บาท ก็คือมาจากแลบเลย แต่อันนี้เลี้ยงไว้หลายเดือนแล้วนะคะ จนจะออกขนนกคาแคปซูลอยู่แล้วนะคะ ต้นใหม่ใครอยากเห็นต้นใหม่เพิ่งมา แหลมเล็กเรียวนิดเดียว ทางนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นเล็กแค่นี้ เห็นไหมคะ เนี่ยต้นเล็กนะคะ จะเหมือนผิดจากฝั่งทางนู้นนะคะ ต้นเล็กแค่นี้ นี่คือ สองพันหนึ่ง นะคะ จะมีต้นใหญ่ปะปนบ้างเล็กน้อย เนี่ยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นต้นฝั่งนู้นคือต้นใหญ่หมดเลยนะคะ ต้นใหญ่หมดเลย อันนี้คือต้นเล็กนะคะ เห็นไหมคะ ต้นเล็กนะคะ นี่คือมาจากแลบจากไซส์แค่นี้นะคะ อ่า ใครสนใจนะคะ inbox มาเลยนะคะ เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ ไซส์นู้น วันนี้เท่านั้นนะคะ วันนี้คือวันที่หนึ่งตุลานะคะ วันที่หนึ่งตุลา วันที่หนึ่งตุลาเท่านั้นนะคะ inbox วันที่หนึ่งตุลาเท่านั้นนะคะ inbox มาได้เลยนะคะ ภายในวันนี้สั่งภายในวันนี้นะคะ สั่งภายในวันนี้คุณจะได้ในราคา สองพัน หนึ่งร้อย บาท ฟรีส่งนะคะ ฟรีส่งนะคะ นะคะ ฟรี Delivery นะคะ ฟรี Delivery เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ เฉพาะวันนี้เท่านั้น นอกนั้นก็คือการส่งนะคะ ลูกค้าต้องจ่ายนะคะ โอเคนะคะ